เฮ้ยนี่ฮะนี่ฮะ มาแล้วมาแล้ว เก้าอี้ RGB ฮะ เก้าอี้ RGB จาก Vertagear SL 5000 ตัวใหม่ ราคาหมื่นกว่าบาท เดี๋ยวเราจะมาประกอบดูซิว่า เฮ้ย เก้าอี้ gaming ที่เป็น ergonomic แบบ RGB มันจะเป็นยังไง ไม่เคยประกอบสดๆมาก่อน เดี๋ยวมาลองดูกันครับ ตามไปดูกันเลย โอ้โห น่าเสียดาย ทำไมถึงผมถึงบอกว่าน่าเสียดาย เพราะว่าเขาส่งตัว ไฟ RGB ที่เป็น upgrade kit มาก็จริง แต่เขาส่งผิดรุ่นมา ด้านล่างฮะที่เป็นตัว Starlight ตรงนี้ส่งถูก แต่ด้านบนนะครับ บริเวณตรงนี้เขาส่งรุ่น P4500 มา ซึ่งรุ่นนี้มันเป็น SL 5000 นะครับ มันก็เลยอัปเกรดตรงนี้ไม่ได้นะฮะ แต่เราก็จะได้เห็นตัวไฟด้านล่าง ซึ่งมันก็มีเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ที่เสริมเข้ามาที่เป็น RGB นะครับ รวมไปถึงตัวเก้าอี้เอง เนื้องานของเขาเนี่ยเรียกว่าเฮ้ยไม่ธรรมดานะฮะ ถามว่ายังไงไม่ธรรมดา คือเขาใช้วัสดุที่แตกต่างกับเก้าอี้ gaming gear แบรนด์อื่นๆ อยู่เยอะพอสมควรทีเดียว ปกติวัสดุไม่หนังก็ผ้าใช่ไหม นี่ฮะเล่นเอาเป็นแบบหนังผสมกับผ้านะครับ เอาหนังมาหุ้มในโซนที่แบบเราไม่ได้สัมผัสมากมายนัก แล้วก็ใช้ตัวผ้านะครับที่เย็บปักถักร้อยมาในโซนที่เราสัมผัสเต็มๆยกตัวอย่างเช่นบริเวณก้นนะครับบริเวณหลังมันก็จะได้เรื่องของความนุ่มที่มากกว่าหนังนะครับทำให้มันนั่งสบาย แต่อย่างพวกด้านข้างเนี่ยที่แบบเสียดสีบ่อยๆ มันก็จะเสริมความทนทานด้วยความเป็นหนังเทียม PVC มานะครับพร้อมกับมีตัวหมอนรองคอนะฮะหมอนรองหลังนะครับแล้วก็จะมีตัวด้ายนะครับที่เป็นสีเหลืองตัดกับสี Midnight Blue และสีดำนะครับ ซึ่งสีของเก้าอี้เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 5 สีเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูกันนะฮะเป็น 5 สีที่ไล่ตั้งแต่สีดำไปจนถึงสีที่แบบฉูดฉาดกันไปเลยล่ะนะครับ ในส่วนของเก้าอี้เองโลโก้สังเกตเห็นไหมฮะเหมือนพรรคการเมืองพรรคหนึ่งนะฮะเราไม่ขอบอกแล้วกันแต่เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเทียบกันนะครับว่าคือพรรคไหนแบบนี้เลยนะฮะโลโก้ช่วงนี้กำลังฮิตเลยนะ แต่ถ้าเป็นแบบนั้นก็จะเป็นสีส้มนะอันนี้เป็นสีโลโก้สีเทานะครับ แล้วก็บริเวณ ด้านหลังนะครับจะสังเกตเห็นปีกด้านข้างนะครับ ซึ่งก็จะรับเข้ากับผู้นั่งนะครับ แบบที่มาพอดีกับตัวหลังเลย โดยเก้าอี้ตัวนี้นะฮะในเว็บไซต์ของเขาแนะนำว่าคนที่จะใช้เก้าอี้ตัวนี้ไม่ควรมีน้ำหนักเกิน 120 กิโล แต่จริงๆ แล้วเก้าอี้รับได้ถึง 150 กิโลนะครับ รวมไปถึงเนื้องานอีกด้านหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยคือด้านข้างครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ มันจะเป็นตัวผ้าที่สอดเข้าไป กับตัวยึดบริเวณเบาะด้านหลังนะครับ แล้วก็มีน็อตยึดมาแบบนี้ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆ เขาจะใช้ตัวพลาสติกปิดทับ ตัวนี้คือใช้น็อตยึดแบบนี้ สวยงามมากๆนะ รวมไปถึงตัวรางนะครับที่เป็นรางสำหรับเอนเบาะ ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะ แล้วก็บริเวณนี้จะเป็น ที่ปรับระดับนะครับเอนเบาะด้านหลังนะฮะ ดีไซน์แปลกใหม่ดีทีเดียวนะครับ ในส่วนของบริเวณที่พักแขนนะฮะ ก็จะเป็นแบบ 4D นะฮะ ที่ เอาขึ้นเอาลงนะครับ บิดได้ เดินหน้าถอยหลังได้นะครับ หลาย ๆ แบรนด์ก็ใช้มาตรฐานแบบนี้แหละฮะ เป็นที่พักแขนนะฮะ ส่วน texture บริเวณที่ศอกหรือบริเวณแขนสัมผัสเนี่ยจะเป็นแบบ soft touch นุ่ม ๆ นะครับ แต่จะไม่มี texture ลวดลายอะไรมาเหมือนแบรนด์อื่น ๆ นะฮะ เก้าอี้ถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับ รวมไปถึงด้านล่างครับ ล้อใหญ่มาก ผมไม่เคยเห็นเก้าอี้ gaming gear ที่มีล้อใหญ่ขนาดนี้มาก่อน เป็นล้อแบบคู่นะครับ รวมกันทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 ล้อ ล้อเดียวก็เขินแล้วนี่มาถึง 5 ล้อกันเลยทีเดียวนะครับ รวมไปถึงไฟด้านล่างนะครับ ถ้าปิดไฟเนี่ยมันจะสวยเด่นมาก จะเป็นซอฟต์แวร์ CAM นะครับที่ใช้อันเดียวกับของ NZXT นั่นแหละ ปรับสีปรับแสงได้ผ่านตัว Wireless Receiver นะฮะ พร้อมมีโลโก้ Vertagear นะฮะ อยู่ตรงกลางแบบนี้ นี่สวยงามทีเดียวนะครับ ปรับสูงปรับต่ำได้ แล้วแต่คนจะใช้งานกันเลย เดี๋ยวผมจะลองนั่งให้ดูนะฮะว่าเวลาผมนั่งเนี่ยแล้วมันจะเป็นอย่างไรกันอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห เบาะเขาพริ้วมากเลย อย่าบอกนะ คุณไม่เคยเล่นกันตอนเด็กๆนะ ตอนนี้ผมมึนมาก โอ้ย คือว่ามันลื่นไหลไง ตัว ไฮดรอลิกด้านล่างนะครับ ตัวอะไรต่างๆนะครับ ตัวอุปกรณ์ต่างๆ มันลื่นไหลมากๆ หมุนได้อย่างชิลๆ รับน้ำหนักได้สบายๆ100 โลสบายๆนะครับ นั่งสบายไหมผมว่าใช้ได้นะ เพราะอย่างที่บอกไปว่าเขาใช้วัสดุเป็นผ้านะครับทำให้นั่งได้ค่อนข้างที่จะสบายตุ๊สนิดหนึ่งนะฮะ แต่ที่ไม่ชอบคือหมอนรองหลังเนี่ย เอาออกดีกว่า เวลานั่งเก้าอี้ gaming gear เนี่ย หมอนรองหลังบางคนก็ชอบแต่ส่วนตัวผมไม่ชอบนะครับ แต่วัสดุเขาดีนะ เป็น memory foam ของจริงเลยนะฮะ ถ้าใครนอนหมอนที่เป็น memory foam อยู่จะทราบกันดีว่า memory foam เวลาอยู่ในหมอนโรงแรมแพงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงแบบนี้แหละ ยวบแต่คืนรูปได้เร็วนะฮะ เวลาถ้าผมใช้เนี่ยผมจะใช้ประมาณนี้ แบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าบางคนชอบ memory foam แต่ดูแล้วอาจจะไม่ถนัดนะฮะ เราก็ปรับระดับสูงต่ำก็ตามแต่เราชอบใจก็ได้ส่วนหมอนรองหลังเช่นกันนะครับ นี่ รองหลังแบบนี้ อันนี้ผมชอบ แข็งกำลังดี กำลัง firm ๆนะครับ ส่วนการปรับระดับเดี๋ยวเรามาดูกัน เฮ้ย ไม่คว่ำนะฮะ <laughs> อันนี้หลอก อันนี้มุก อันนี้มุกไม่คว่ำหรอกไม่คว่ำไม่คว่ำรู้สึกมีเสียงอะไรขำๆอยู่ด้านหลังเฮ้ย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  นี่ฮะไอ้มันไม่คว่ำมันไม่คว่ำได้อยู่ สู่โลกอิสระนะฮะ แล้วถ้าจะให้ดีก็ทดสอบด้วย นี่ฮะ ไม่คว่ำนะฮะ สบายเขาแหละ ตอนนี้ฉันเหมือนอยู่นอกโลกอยู่ในจักรวาลอันไกลโพ้น โอเค โอเคนะฮะ ตอนนี้มึนมาก แต่ว่าต้องบอกว่าเก้าอี้เนี่ยเขาลื่นมาก แล้วก็แข็งแรงทนทานนั่งสบายดีมากนะครับ ส่วนไอ้ด้านข้างนะครับที่เป็นปีกตรงนี้ ถ้าคนที่น้ำหนักแบบ130 140 อาจจะนั่งไม่สบาย แต่ว่าถ้าสักประมาณ100ถึง120นะ ไม่เกิน120 ผมว่ากำลังดี แต่สำหรับคนที่ชอบนั่งแบบนี้ เนี่ยนั่งขัดสมาธิหรือว่านั่งแบบนี้ อาจจะไม่ถนัดอาจจะต้องเป็นตัวที่ตัวใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ถ้านั่งแบบตามปกติทั่วไปแบบนี้ ใช้งานเล่นเกม ผมว่าก็โอเคนะครับ ใช้ได้อยู่ แต่สำหรับผมผมชอบนั่งแบบนี้ เวลาเล่นเกม อาจจะผิดสรีระสักนิดหนึ่งนะครับ แบบนี้คือไม่ถนัด อาจจะต้องเป็นตัวที่ตัดปีกตรงนี้ หรือว่าขยายปีกตรงนี้ออกไปนะครับ ซึ่งภาพรวมของเก้าอี้ตัวนี้นะฮะตัว Vertagear SL 5000 สำหรับผมผมมองว่าใช้ได้ไว้เรียกว่าเบิกเนตรเลยสำหรับเก้าอี้ gaming gear ที่เป็นแบรนด์จากต่างประเทศที่เรื่องของวัสดุค่อนข้างดี ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆนะครับ กับราคา 14,900 บาทได้ขนาดนี้ ไม่รวมตัวไฟ upgrade kit นะครับ เพราะว่าไฟ upgrade kit เนี่ยซื้อแยกต่างหากนะฮะ แต่ถ้าเอามาติดตั้งรวมกันแล้วสวยมากๆนะ อันนี้แค่เห็นแค่ด้านล่างว่าสวยแล้ว ถ้าติดตั้งด้านบนด้วยยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลยนะครับ รวมไปถึงเดี๋ยวทิ้งท้ายกันนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองปรับไฟผ่านซอฟต์แวร์ CAM ให้ดูกัน ว่าเวลาปรับแล้วจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวการปรับตั้งค่าไฟของ Vertagear กันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว 5 Star นะครับ ที่เป็นตัว Live ของเขานะฮะ ซึ่งจะสามารถปรับสีปรับแสงผ่านตัวซอฟต์แวร์ NZXT Cam ได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันดีกว่าว่าจะปรับได้กี่โหมดอย่างไรบ้าง แต่ที่แน่ๆตอนนี้โอ้โห ลืมเลยนะฮะ อันนี้จะเป็นสีแบบ ทั่วไปเป็นสีเดียวนะครับ ซึ่งเราสามารถ custom ตัวสีเองได้เลยนะครับ ว่าอยากจะให้เป็นสีอะไรอย่างไรนะครับ ต่อมาก็จะเป็นโหมดแบบ breathing นะฮะ เป็นแบบ หายใจนะ breathing breathing กระเพื่อมกระเพื่อมแบบนี้นะฮะ fading ครับผม ก็จะเป็นเรื่องของสีที่ fade ไปเรื่อยๆนะครับ Marquee นะครับ ที่จะเป็นแบบเว้นช่วงจังหวะตึ๊ดๆๆๆเนี่ยนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Pulse นะครับ นี่ Pulse เป็นการเต้นของหัวใจนะครับ Spectrum Wave ครับผม อันนี้ตืดมากนะฮะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Rainbow แล้วก็จะมีในส่วนของโหมดอื่นๆนะครับ อีกเยอะแยะมากมายเลย ที่จะสามารถเลือกปรับแล้วก็ custom เองได้เลยนะฮะ หลากหลายโหมดมากๆเลย ซึ่งตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็ทำได้เยอะอยู่แล้วนะครับ ส่วนหลายๆคนที่ถามว่า เฮ้ย เวลาแบบชาร์จเนี่ยทำยังไงนะครับ อย่างที่เห็นกันในช่วงประกอบคือเขาจะมีแบตเตอรี่ทั้งหมดนะครับ อยู่ด้วยกัน 4 ก้อนนะครับ ซึ่งจะมีรูชาร์จตรงนี้นะ เราสามารถใช้ตัว อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ ชาร์จไฟได้ แบบนี้เลย ซึ่งการชาร์จนะครับก็เสียบกับเต้ารับทั่วไปตามบ้านนะครับ ข้อดีของมันก็คือตัวนี้นะฮะ เป็นแม่เหล็กด้วย เดี๋ยวเราลองแกะให้ดูกัน คล้ายๆกับ MacBook อะนะครับ เสียบเข้าไปใช่ไหมปึ๊บ นี่ บางทีเราเผลอเนี่ยชาร์จอยู่เล่นไปด้วยอะไรด้วยใช่ไหมฮะ เผลอแบบกระชากไปปึ๊กนี่เลย ไม่ต้องกลัวว่าสายจะขาดหรือจะอะไรนะครับ เพราะเป็นแม่เหล็กนะ ส่วนถ้าใครที่แบบรำคาญบางทีไม่อยากใช้แสงแล้วก็สามารถปิดได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็จะมีปุ่ม power อยู่นะฮะ บริเวณตรงนี้ ปึ๊บปิดไฟเปิดไฟได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ นี่แหละฮะ ตัว Vertagear ที่เป็นตัว RGB Upgrade Kit แล้วก็ตัวเก้าอี้ Vertagear นะครับ ที่เป็นในรุ่น SL 5000 ครับผม